สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผู้เฒ่าผู้ไทยจะพาท่านไปพบกับ เคล็ดไม่ลับ ความสุขวัยเกษียณ คำว่าเกษียณแปลว่าสิ้นไปหรือพ้นไป คือสิ้นไปหรือพ้นไปแห่งเวลาการทำงานประจำ การกำหนดวันเกษียณ เวลาเกษียณย่อมแตกต่างไปตามกฎหมายข้อบังคับระเบียบของแต่ละหน่วยงานแต่ละองค์กร สำหรับทางราชการนั้นกำหนดเอาวันที่ 30 กันยายนของทุกปีเป็นวันสุดท้ายของการอยู่ในระบบราชการของผู้ที่มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในปีนั้น ส่วนกำนันผู้ใหญ่บ้านจะถือเอาปีที่อายุครบ 60 ปีนับวันชนวันคือจะเกษียณก่อนวันเกิด วันคล้ายวันเกิด 1 วัน ส่วนหน่วยงานองค์กรอื่นๆก็ย่อมแตกต่างไปตามกฎหมายกำหนด สำหรับผู้ที่ทำงานอิสระ ก็สามารถที่จะกำหนดวันเกษียณการทำงานของตัวเองได้ ตามที่ตัวเองมีความพร้อมและก็มีความตั้งใจหรือวางแผนเอาไว้ ก็เป็นที่แน่นอนว่าการเกษียณการทำงานนั้น ก็จะมีการวางแผนล่วงหน้าเป็นอย่างดี เพื่อให้การใช้ชีวิตหลังเกษียณนั้นมีความสุข คือ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีความชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี และก็มีเงินใช้เพียงพอต่อการดำเนินชีวิต แต่ก็แน่ละ วัตถุประสงค์เป้าหมาย ที่แต่ละคนวางไว้อาจจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวมากบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่วันนี้ผู้เฒ่าผู้ไทยจะพาท่านไปพบกับผู้รู้หลายท่านที่เกษียณและมีประสบการณ์มาก่อน ซึ่งความคิดเห็นและแนวปฏิบัติอาจจะตรงกับที่ท่านได้วางแผนไว้หรือปฏิบัติอยู่แล้ว หรืออาจจะแตกต่างจากที่ท่านคิดหรือท่านปฏิบัติอยู่ ก็ขอให้ได้รับฟังและนำไปไตร่ตรองพิจารณานำมาปรับใช้ ให้เหมาะสมกับ สภาพแวดล้อมบริบทสถานะและความเป็นอยู่ของตัวเองเพื่อให้การใช้ชีวิตหลังเกษียณนั้นมีความสุขตามที่เราปรารถนา วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม และขอกำลังใจด้วยการกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไป และขอคอมเมนต์หรือข้อเสนอแนะเพื่อจะได้นำไปปรับปรุงแก้ไขให้คลิปต่อไปนั้นมีประโยชน์ถูกใจท่านผู้ชมให้มากยิ่งขึ้นขอกราบขอบพระคุณครับ ครับในวันนี้นะครับได้รับความอนุเคราะห์ได้รับความกรุณาจากท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับซึ่งพวกเราเคารพนับถือท่านมากท่านเกษียณมาหลายปีแล้วนะครับนำท่านมาพบเพื่อจะได้ข้อคิดในการเกษียณอายุราชการอย่างมีความสุขนะครับท่านอดีตท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสกลนคร อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนท่าแร่วิทยาปัจจุบันท่านเป็นข้าราชการบำนาญนะครับวันนี้ผมมาถึงบ้านของท่านแล้วนะครับจะพบกับท่านนะครับสักครู่ครับขออนุญาตแนะนำท่านผู้อำนวยการนิทัศน์ เสมอพิทักษ์สวัสดีครับท่านผอ.ครับ
สวัสดีครับ
ครับก็อยากจะฟังว่า ปัจจุบันท่านเกษียณอายุมากี่ปีแล้วครับ
เกษียณอายุเมื่อปี 2547 นับถึงปีนี้ก็เป็นปีที่ 18 นะครับ
ก็78 ปีแล้ว
ใช่
ครับแต่ท่านยังแข็งแรงอยากจะ ถามว่าท่านดำเนินชีวิตกิจกรรมประจำวันอย่างไรบ้างครับถึงได้สุขภาพแข็งแรงอย่างนี้ครับ
ครับก็ขอสวัสดีนะครับพี่น้องผู้เกษียณอายุในปีนี้นะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับที่ท่านเดินทางมาจนถึงจุดหมายปลายทางของท่านแล้วคือปีที่ 60 นะครับ อะไรถามผมว่าเกษียณมานี้ ทำอย่างไรจึง มีสุขภาพแข็งแรงอยู่ได้นะครับปัจจุบันนี้ จริงๆแล้วก่อนเกษียณอายุก็คิดนะครับ คิดเหมือนกันว่าหลังจากที่เราเกษียณอายุออกไปนี้ เราจะทำอย่างไรจึงจะมีความสุขนะครับชีวิตจึงจะมีความสุข เพราะว่าสู้การงานมาก็ถึงปีที่ 60 แล้วเกือบ 40 ปีนะครับเป็นข้าราชการมานะครับ ก็คิดอยู่ว่า ถ้าจะมีความสุข เราต้องมีสุขกายสุขใจสองอย่างนะครับ ประการที่หนึ่งจะสุขใจได้ก็คือ เกษียณไปแล้วเนี่ยผมคิดผมเองนะครับพี่น้องจะคิดอย่างไรก็เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ คิดว่า เกษียณไปแล้วหมดเวลาทำงานแล้วเพราะจากการวิจัยพบว่าหลังจากอายุ 60 ปีแล้ว ร่างกายสภาพร่างกายก็จะเสื่อมโทรมนะครับจะเสื่อมโทรมอ่อนแอลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าหากเราไปทำการทำงานอีกหาเงินหาทองหรือประกอบอาชีพใหม่อีก ก็จะสร้างแต่ความทุกข์เพราะฉะนั้นคิดว่าหนึ่งเกษียณแล้วจะทำให้ชีวิตมีความสงบสุข นะครับ โดยไม่ทำงานอะไรที่เป็นภาระ ที่เกิดในความวิตกกังวลหรือความหนักในการมีชีวิตอยู่นะครับมีคนชวนปลูกยางพารานะครับหลังจากเกษียณ ปลูกยางพาราบ้างชวนทำหอพักนะครับ แล้วมีเจ้าของกิจการโรงเรียนเอกชนหลายแห่งนะครับ มา ชวนให้ไปเป็นผู้บริหารโรงเรียนจะให้เงินเดือนเยอะๆนะครับ แต่ผมคิดอยู่แล้วผมยุติสิ่งเหล่านั้นนะครับยุติ เพราะว่าได้ทำงานก็หนักแล้ว เงินที่ได้ออกมาจากเกษียณก็คิดว่าที่เป็นก้อนก็จะเก็บไว้ใช้ในยามจำเป็น และพยายามใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะครับ เรียบง่ายและพอเพียงแต่ละเดือนนะครับไม่เป็นหนี้เป็นสินคิดว่าชีวิตแค่นี้จะดีแล้วนะครับ ก็พอนะครับ
ครับ
ประการที่สองนะครับ สุขภาพร่างกายนี่ เป็นสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งนะครับที่ผู้เกษียณอายุจะต้องพิจารณาว่า เราจะทำอย่างไรเราจึงจะมีสุขภาพ กายสุขภาพใจดีนะครับเพราะว่าร่างกายอย่างที่เรียนแล้วว่า อายุมากขึ้น สมรรถภาพทางร่างกายก็เสื่อมถอยครับเสื่อมถอยเรื่อยเพราะฉะนั้น เราจะเป็นต้องทนุบำรุงเอาใจใส่ร่างกายของเรานะครับ เราแก่แล้วโรคภัยไข้เจ็บก็เข้ามาใกล้เราเรื่อยๆนะครับ โรคความดันบ้างเบาหวานอะไรต่างๆมันจะเข้ามาหาเรานะครับเพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้อง ป้องกันหาทางป้องกันทนุบำรุงร่างกายของเราเพราะถ้าป่วยไข้ทุกอย่างหมดนะครับหมดความสุขเลยมีเงินก็หมดเงินนะครับกำลังใจก็หมดความสุขก็หมดนะครับ ผมเมื่อ เกษียณอายุมาแรกๆผมก็ ออกกำลังกายด้วยการเดินนะครับด้วยการเดิน วิ่งย่อๆนะครับแล้วต่อมาเมื่อปีเมื่อ7 ปีก่อนก็มาเริ่มปั่นจักรยานนะครับปั่นจักรยาน เดี๋ยวนี้ยังปั่นจักรยานอยู่ครับวันละประมาณ 30-40 กิโลนะครับ สัปดาห์ละ3 วัน จันทร์พุธศุกร์นะครับแต่บางสัปดาห์ก็เยอะกว่านั้นอีก
ในกวนมีกี่คนครับ
ในกวนมีอยู่ประมาณ10 คนนะครับ
โอ้
บางวันก็ไปครบบางวันก็ไม่ไปครบนะภารกิจมาเป็นคนอายุเป็นผู้สูงอายุทั้งหมดนะครับคือเกือบ70 คนทั้งหมดนะครับ พากันไป เราไม่ได้ปั่นแบบเร็วนะครับเราปั่นช้าๆไม่เกิน20 กิโลต่อชั่วโมงนะครับเรานี้จะเลาะไปตามถนนบ้านนอกบ้านนานะครับไปเลาะไปดูวัดดูวาดูทุ่งไร่ทุ่งนาดูบ้านดูเมืองวันนี้จะไปสายตะวันออกพรุ่งนี้ก็ไปตะวันทางทิศเหนือวันนี้อาจจะไปทางทิศตะวันตกนะไปบ้านนั้นบ้านนี้นะครับเป็นการ ออกกำลังกายและเป็นการ
เพลิดเพลินไปด้วยนะครับ
ผ่อนคลายอารมณ์นะครับมีความสุขนะจากการดูบ้านดูเมือง และนอกจากนั้นอาหารก็พี่น้องครับนี่ตามความจริงครับ อายุมากขึ้นสภาพร่างกายเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนผมปีที่75นี่ เริ่มนอนไม่ค่อยหลับนะครับปัสสาวะบ่อยเข้านะครับ ท้องก็ผูกอะไรตรงนี้จะมีแบบนี้มานะครับจะมีแบบนี้มา เพราะฉะนั้นต้องปรับเรื่องอาหารด้วยนะครับอย่างวันนี้ผมก็ทานข้าวเพียงวันละ2 มื้อนะครับ วันละ2 มื้อคือเช้ากับเที่ยงนะครับ ตอนเย็นไม่ทานนะครับ ดื่มน้ำ อย่างเดียวนะครับดื่มน้ำตามที่หมอกำหนดเช่นวันละ8 แก้วอย่างนี้นะครับอาหารพยายามละเนื้อครับลดละเนื้อ แต่กินปลากินผักให้มากขึ้น ก็ทำให้ร่างกาย พออยู่ได้ครับพออยู่ได้มีความสุขแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บก็ยังไม่รุมเร้าครับยังสบายอยู่นะครับ <laughs> ยังสบายอยู่อย่างนี้
ครับทีนี้ก็อยากจะให้ท่านฝากข้อคิดเห็นครับ ข้อคิดเห็นสำหรับผู้ที่จะเกษียณหรือกำลังจะเกษียณหรือกำลังคิดว่าจะใกล้จะเกษียณแล้วนะครับจะเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ฝากน้องนุ่งนะครับฝากน้องนุ่ง แต่ท่านความคิดของท่านกับผมอาจจะไม่เหมือนกันแต่ฝากว่าเกษียณแล้วผมอยากให้ท่านมีความสุขนะครับ อย่าไปหาภารกิจที่หนักๆมาทำนะครับท่านจะผูกตัวเองไว้กับความยากลำบากและท่านจะมีความสุขประการที่หนึ่ง ประการที่สองอยากให้มีชีวิตแบบเรียบง่าย แบบพออยู่แบบพอเพียงนะครับไม่เป็นหนี้เป็นสินความสุขจะมามีอีกประการที่สาม ดูแลสุขภาพสำคัญอย่างยิ่งกว่าทุกอื่นนะครับเพราะการไม่มีโรคย่อมเป็นลาภอันประเสริฐนะครับแล้วท่านจะมีความสุขปล่อยวางครับผมก็ปล่อยวางทุกอย่างไม่ทำงานอะไรนอกจากช่วยวัดนะครับทำงานเน้นหนักเรื่องวัดเป็นสำคัญนะครับก็มีเพื่อนขึ้นมากขึ้น สมาชิกทางวัดก็มากขึ้นแล้วก็ต้องมีความสุขใจด้วยครับแล้วเราก็ทำให้เราไม่ประมาทในชีวิตนะครับ
สำหรับข้อเสนอแนะอย่างเช่นหลายท่านพอเกษียณปั๊บอีกสักหน่อยก็จะได้เงินกบขล้านกว่าบาทมีแนวคิดมีตัวอย่างยังไงบ้างครับที่ใช้เงินไม่ถูกไม่ต้อง
พี่น้องครับนี่แหละเงินก้อนนี้สำคัญนะครับ เอามาไว้เป็น ทุนสำรองสำคัญที่เราเก็บไว้ใช้ในยามจำเป็น ถ้าเราไปทุ่มทุนอย่างเช่นไปสร้างหอพักนะครับไปปลูกอะไรสักกัญชาเนี่ยดีนะครับก็มันไม่เป็นผลนี่มันสลายไปหมดนะครับแล้วมันจะหมดนะครับหรือบางคนใจใหญ่นะรักลูกนะแบ่งลูกหมดนะครับ แล้วตามมาที่โลกความจำเป็นที่หลังเราจะ มีความลำบากขึ้นครับเพราะฉะนั้นผมว่าเงินก้อนนี้สำคัญนะครับ <laughs> มีก็ตัวสำคัญมาก
เป็นก้อนสุดท้ายด้วย
พิจารณาดีครับมันไม่มานะครับ มันจะมาบำนาญเป็นประจำเดือนเนาะประจำเดือนของบำนาญเราก็ต้องพยายาม กำหนดการใช้จ่ายให้พอดีพองามนะครับแล้วจะมีความสุขครับ
ครับก็เป็นแนวคิดแนวปฏิบัตินะครับ แต่ละท่านแต่ละคนก็มีบริบทแตกต่างกันนะครับนี่คือหลักการที่ ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านดำเนินการมาแล้วประสบความสำเร็จสุขภาพร่างกายแข็งแรงและก็มีความสุขในวัยเกษียณนะครับก็เป็นแบบอย่างที่ดีวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการนิทัศน์เสมอพิทักษ์นะครับเป็นอย่างสูงยิ่งขอกราบขอบคุณมากครับ
กับขอบคุณครับขอทุกท่านโชคดีนะครับ
ครับสวัสดีครับ